แต่ว่ายืมนะ เพราะว่าเสื้อแม่เปื้อน อะไรอ่ะ ฮะ อ้าวแซนดี้ขนมจะหมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้วนะ เลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงง่ายนะแซนดี้อ่ะ แต่ช่วงนี้ก็หลากหลายอารมณ์หน่อยเพราะว่า ช่วงหนึ่งขวบคุณหมอบอกว่าจะอารมณ์เขาเรียกอารมณ์แปรปรวนเริ่มมาแล้วล่าสุดไปฉีดวัคซีนก็จำคุณหมอได้ ตอนแรกก็แบบ นั่งนึกอยู่ตอนที่แบบเข้าห้องใหม่ๆพอนึกออกเราร้องไห้เลยอยู่ในช่วงที่แบบกลัวกลัวง่ายนะคะ เหมือนพ่อมากเลยใช่ไหมล่ะเหมือนแม่ตรงไหน มีมีตรงไหนที่เหมือนแม่บ้างไหม หึ มีไหมคะ แสนดีว่าแสนดีเหมือนเหมือนพ่อไหม แสนดีเหมือนพ่อไหมคะลูก แกเหมือนแม่ แก้มซาลาเปาเหรอ พ่อชัดๆเป็นผู้หญิงเหมือนกัน <laughs> มีตรงเดียวเลยเหรอ มีตรงเดียวเลยนะ คนต่อไปก็ยังยังเลยแต่ก็มีคนเชียร์เยอะนะแต่ว่าหนูยังแบบ ยังยังเหนื่อยอยู่ไม่ใช่เหนื่อยคือแบบ คือตอนที่ ตอนตอนที่ท้องแสนดีอ่ะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมีความรู้สึกว่า เรื่องหนักหน่วงแบบจิตใจอะไรเงี้ยเอ้าเฮ้ย ได้ไงอ่ะ เอาอะไรเหรอ เอาอะไรเอาอะไร ไหน เอาอะไร เนี่ยเหรออันเนี้ยเหรอ จะเอามาทำไมอ่ะ นี่นะ เอามาทำอะไรคะ เอามาทำอะไร อันนี้จะเอามาทำอะไร โอ้ยแม่คุณ แม่คุณอยู่ในนี้ แม่คุณ แม่คุณ เรียกอุ เรียกคุณก่อนคุณ
บ้า
พ่อคุณ แม่คุณ มีเธอ <laughs> แต่นี่อยากมีน้องไหมคะ อยากมีน้องไหม ฮะ อ่าแต่ดีพูดเรื่องอื่น แม่คุณจ๋า ปู่ไปไหนปู่อยู่บ้านค่ะ อะไรเอาอะไร มี ฮะ มี แสนดีบอกว่ามีอ่ะ แสบบ่ แสบบ่ อาแสบบ่แสบบ่ ลูกชายอีกคน โอ้ น่ารักไหม น่ารักไหม มีชื่อแสนดีด้วยนะนี่เห็นไหม มีชื่อแสนดีด้วยเห็นไหม แสนดี อ่ะกิน อุ้ยเทไม่ได้นะคว่ำเลย พอยัง เอาอันไหน ไหนเราบอกมาพูดออกมา หมดแล้ว อ่ะแสนดี เช็ดเช็ดโต๊ะด้วย เช็ดอ่ะ แสนดีเช็ดโต๊ะเช็ดมือด้วยนะ
อืมแต่นี้กินได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เต็มพื้นไปหมดเลย
แสนดีวาน อ่ะค่ะเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดปากด้วยนะ อ๋อเช็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ปากพ่อปากแสนดี ไม่ใช่ปากพ่อ เช็ดปากเช็ดปาก
เช็ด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 ปากเช็ดปาก ปากอยู่ไหน อ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะ มือด้วยนะ เช็ดปากอย่าเช็ดปากพ่อ
เช็ดปาก
เช็ดปากเช็ดปาก
เช็ดปากแสนดีเช็ดปากแสนดี
อ่ะเช็ดปากหน่อยค่ะ อ๋อมันมีอะไรติดอยู่ เนี่ย เออาก็เอามาป้ายเสื้อเขา บุย บุย แสนดี แสนดีเอา เนี่ยอันนี้เช็ดด้วย นี่เปื้อน แสนดีขา แสนดีขา ขอบคุณค่ะน้องน่ารักขอบคุณค่ะ แสนดีขา แสนดีขา แสนดีจ๋า กำลังเช็ดอยู่กำลังมีสมาธิอยู่ โอ้มันเปื้อนงั้นเปลี่ยนอันใหม่ได้ไหม มันเปื้อนใช่ไหมอันเนี้ยเช็ดไปก่อน ถ้ามันเปื้อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนอันใหม่นะโอเคนะ โอเคนะนี้ใช่ไหม ปุ้ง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  สวัสดีค่ะ อ่ะเช็ดใหม่เช็ดใหม่ เช็ดปากนะ โห ขึ้นไปบนหัวเลยอะ เอาอะไรอะ จะเอาอะไรอะ โอเค นี่นะแม่มีอะไรมาให้ด้วย โอ้ นี่แสนดี มีหนังสือซื้อมาใหม่ โอ้ยนั่น อันนี้ตัวอะไร แพนด้า แพนด้า ว้าว ลิง จิ๊ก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  ว้าว ยีราฟ นี่ตัวอะไร ช้าง โอ้โห แพนด้า แพนด้า มี baby ด้วย ชอบไหม baby แพนด้า โอ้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 พัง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 แล้วว้าย ขาด ขาดไป ขาดแล้วอ่ะ แสนดีค่ะ มันขาดแล้ว baby แพนด้าโอเค โอเค ไม่เอาพอแล้ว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  โอเค เต่า ใช่ แต่ว่าอันนี้ดูเฉยๆดู อันนี้อะไร ปลา ขอบคุณค่ะ ปลา ใช่ ดูเฉยๆนะ มันขาดง่าย เฮ้ย baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด baby shark มีเสือไหมหน้าไหนดูซิมีเสือนี่ไง เสือร้องยังไง อ๋อเสือร้องได้ยินไหม เสือร้อง อ๋อ รา อุ้ยทำน่ากลัวกว่าแม่อีกอะ เสือร้อง รา โอ้ยพ่อกลัวไหม
บัว
กลัวนะพ่อกลัวเสือนะ นี่มันพังเลยแพนด้าพังแล้ว น่ารักไหมอ่ะจุ๊บจุ๊บเลย kiss โอเค ลิง น่ารักไหม โอเค แล้วแสนดีชอบเสือเหรอ เสือ ช้าง ลูกช้างน่ารัก อ๋อเดดเดดเดดเดใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ตัวอะไรคะลูก นก โอเค เบาๆนะ เต่า เต่าใช่ไหม อ๋อเช็ดเต่าเหรออ่ะเช็ดเต่า เต่าเปียกเช็ดเต่าหน่อยโอเคเช็ดเช็ดเช็ดโอ้โห โอเค นี่ Animals Pop up มันเป็นหนังสือ Pop up ดีมากเลย ขวบหนึ่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะอาจจะยังไม่ได้ตอบ เห็นไหมสวยนี่มันคือลิงเจ๊ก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  นี่มันเป็นหนังสือ Pop up นี่ทุกคน มันจะมันจะโผล่เข้ามาได้เห็นไหม อันนี้ซื้อมาจากน่าจะอจ วันชุดที่ ว้าวนี่เห็นไหมพี่ๆเห็นลิงไหมลิงลิงลิง ว้าวอย่างนี้ ลิงร้องไงเจ๊กเจ๊กเจ๊กอ๋อลิงร้อง ลิงร้องเหมือนเสือเลย เอาไหม อ่ะเมื่อกี้มันขาดอ่ะลูก แต่อันนี้แสนดีต้องดูอย่างเดียวนะ อันนี้ตัวอะไร นก นกใช่ไหม โอ้ว้าว flower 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 มี s ไหม ที่รัก flower flower ต้องมี s ไหม flower ถ้า
อืมถ้าเกิดเยอะกว่าหนึ่ง
อ่า flowers นะ in the garden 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 ว้าวอ่ะกิน เคี้ยวด้วย แสนดีกินผัก นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็น pop up น่ารักขอบคุณค่ะ น้องแสนดีเคี้ยวผักเหรออ่ะแสนดีกินผักค่ะเอา one two three อ้ำ เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยนะ โอ้นี่มีปลาด้วยเห็นไหม ปลา ว้าว นก โอ้ ว้า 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 นกนก อันไหนนกชี้สิ นี่ใช่ไหมนก ใช่โอ้จับเบาๆลูกจับเบาๆจับเบาๆนะ มันขาด กระต่ายเห็นกระต่ายไหม นี่ไง กระต่ายโอ้อันนี้อะไรอ่ะ บ้าน ใครทำผมให้ป้าทำผมให้ค่ะ ป้าพานพี่เลี้ยง <laughs> ป้ามือเบา ป้ามัดผมตอนหลับนะ
มีพลังอีกแล้ว
มีพลังเหรอ มีพลังเหรอลูก คดีมีพลัง เช็ดแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ เออเดี๋ยวเอาอันนี้มาให้ นี่ไงแสนดีเอานี่ไหม ไหนนะ นี่ เอาไหม อืมอันเนี้ย Don't don't tickle don't tickle the rhino ทำไง มอนชิชิของแม่ <laughs> มอนชิชิ เหมือนมอนชิชิอ่ะ อืม น่าเหมือนพ่ออืมอ่า เอ้าทำไงอ่ะ ฮะ อยากเล่นไหม ฮะ แสนดีอยากเล่นหนังสือไหม อยากเล่นหนังสือไหม หรือไม่เล่นแล้ว แสนดีอยากเล่นไหม อยากเหรอแต่แสนดีโยนไม่ได้นะเข้าใจไหม เล่นใช่ไหมโอเค เล่นแสนดีห้ามโยนอีกนะโยนไปก็ มันพังนะลูก มันมันก็จะเล่นไม่ได้เลยนะ ชิโก้ ชิโก้ชิโก้ชิโก้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ขอบคุณค่ะ เฮ้ย กลัว ตกใจเลย ตกใจไหม ตกใจไหม กลัว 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 no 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 วิ ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ ทำไมนะ ไม่จะ ฮะ แล้วแสนดีจักรจีเองแสนดีกลัวเองเหรอ หนึ่งขวบแล้วใช่แล้ว คุณพ่อไปไหนคุณพ่อนั่งอยู่นู่นค่ะคุณพ่ออ่านหนังสืออยู่ นี่มันต้นเบาบับนี่นะ กำลังสน กาเซล กาเซลนี่ตัวอะไรทีละกาเซล
ก็
มันชื่อชื่อมันเลยไหมหรือว่าเป็นเป็นแบบ
เออไอคือ
กวางอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันคือ มันคือ
กาเซล
ที่เราเห็นที่ซาฟารีเวิลด์อะที่เป็นกวางแล้วมีเขากระเซลแหละแต่ไม่รู้ว่า
ชื่อมันเลยกาเซลเงี้ยเหรอ
เออไม่รู้ภาษาไทยมันมีไหม
อ่ะ
ลอกกระสู้อะไรไม่รู้กระสู้มีไหม
ขอบคุณค่ะ นี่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  place here place แปลว่าอะไร place
กดนะ
place here place here อ้าว เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ หมดแล้ว อันนี้อะไร นก นี่อะไร กาเซล ลิงอ๋อเต้นอีกเหรอเต้นอีกเหรอ พี่พี่เต้นหรือยังคะ พี่พี่เต้นหรือยัง แสนดี แสนดีว่าพี่พี่เต้นหรือยังนะ เต้นหรือยังนะ ฮะโอเคเหนื่อยแล้วเหรอ แสนดีเป็นดีเจ ให้พี่พี่เต้นเพลงสัตว์ เพลงสัตว์ต่างๆ หนังสืออันเนี้ยแพงมากเลยแต่ว่ามันน่ารักก็เลย ซื้อมาแต่ว่าราคาแบบแรงมาก แต่ว่าเสียงมันใช้ได้เลยนะเสียงดังอยู่ แล้วก็มันไม่บาดมือด้วย อันนี้มันของเด็กโดยเฉพาะไปซื้อที่ ร้านร้านแบบขายของเด็ก แต่เดเดเดเต แต่เดเดเดเตอ้าว กินอะไรอ่ะ แสนดีร้องเพลงได้ไหม แบตจะหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณหัวใจนะคะ เว้ย โอ้ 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 โอเค โอเคแซนดี้จับอีก อือฮึ เฮ้ยเห็น <laughs> แซนดี้เห็น แม่โดนปิดกั้นน่าได้ดิ โดนปิดกั้นอีกแล้ว อุ้ย ลิงมันร้องงี้เหรอลิง ลิงมันร้องงี้เลยเหรอลิงบาบูใช่ไหม Don't tickle the baboon แม่โดนบล็อก แม่โดนบล็อกทุกคน
ทำไม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เออ อ้าว ไปไหมออกไหม ออกจากตรงนี้ไหม โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยดู <laughs> โอ้ยเช็คโอ้ยอะไรเนี่ยไม่เอา แซนดี้
อันนี้เช็คอะไร
แซนดี้ <laughs> ทำอะไร แน่แอะฮันแน่ อู้ no no <laughs> เริ่มง่วงแล้วหน้าง่วงแล้ว <laughs> แซนดี้เช็ค เฮ้ย แควกแควกแควก ต่อหน้าประชาชน ต่อหน้าประชาชี โอเค ง่วงแล้วใช่ไหม ไม่ต้องตรวจหรอกไม่ต้องเช็คหรอก โอ้ โอเคมา one two three ยืนค่ะ one two three เอ้าตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อ ง่วงแล้วแสนดีง่วงมันใกล้เวลานอนแล้วค่ะ ใช่ไหม ง่วงใช่ไหม ง่วงทำไงอ้าว ไปแล้วไปแล้วนะพี่พี่แบตหมดแล้วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แบตแซนดี้หมดแล้ว เอาแซนดี้บ๊ายบายพี่ๆหน่อยบ๊ายบาย หาวแล้วอ่ะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ <laughs> โชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อยอ่ะ อ่ะ <laughs> บาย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 นะคะ บายบาย Good night. <laughs>